ค่ะซื้อน้ำหน่อยค่ะ อันนี้ร้านกาแฟช่อระดานะคะ เอาแดงมะนาวโซดาหนึ่งแก้วค่ะ รีวิว กลับบ้านค่ะวันนี้ <laughs> กลับมาหาปู่กับย่า เด็กน้อยซื้ออะไรคะ
เหนียวชื่อปั้น
ชื่อซื้ออะไรนะ
ชื่อปั้น
ซื้อน้ำปั่น
ชื่อปั้น
ร้านนี้อร่อยไหมคะลูก
อะไร
อร่อยเหรอคะ มีร้านนี้จำหมู่บ้านนะคะ นี่บ้านโคกกลาง ตำบลจันเพ็ญ อำเภอเต่างอย เดี๋ยวรอแดงมะนาวโซดาสักครู่ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปั้น
หนู ซื้อปั่น ไม่ชื่อเล่นหนูชื่ออะไรคะ ชื่อ
น้องปั้น
น้องปั้น อันนี้น้องอะไร
น้องปลา
น้องปาย น้องปั้นกับน้องปาย สองพี่น้องหรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่ สั่งหรือยัง หนูเอาเมนูอะไรลูก
เอาแฉงเอาใจเย็น
เอาชาเย็น ชาเย็นอยู่นี่แก้วละเท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 ชาเย็นอยู่นี่สิบบาท โอ้ ราคาพิเศษหรือเปล่า ราคาพิเศษ
ราคาพิเศษมาก
ราคาพิเศษนะคะ อันนี้ถ้าผ่านก็จะมีโอกาสมาแวะอุดหนุนที่ที่เพื่อนขายนะคะ เดี๋ยวรอแดงมะนาวโซดาสักครู่
ดีเนาะอยู่ใกล้ๆแล้วเนาะ
ค่ะ นี่บรรยากาศข้างหน้านะคะ มีบัวด้วยได้แล้วนะคะ แดงมะนาวโซดาร้านกาแฟช่อระดานะคะ ประจำหมู่บ้านโคกกลางค่ะ แล้วบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย ได้แล้วนะคะ แดงมะนาวโซดา ราคา ยี่สิบห้า บาท ร้านกาแฟช่อระดาหมู่บ้านโคกกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูหวานอร่อยค่ะ โซดาซ่า อร่อยมาก เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะคะ
อันนี้คือออกจากบ้านคำลำพูมาแล้วนี่กำลังจะมุ่งหน้าตรงไปบ้านหลุบเราเลยนะครับ ภูเขาก็จะ สวยงาม
สองข้างทางนะคะ จะเลื่อนให้ดูภูเขา ภูเขาก็สวย ท้องฟ้าก็สีสวย ถนนก็สวยสด สดชื่น มาฟอกอากาศ
วันนี้อากาศดีครับวันนี้
วันนี้เดินทางมาฟอกอากาศที่ ภูพาน
อากาศดีแดดไม่ร้อนมากวันนี้
อากาศก็เหมาะกับการเดินทาง นี่ดูวิวนะคะ ภูเขาสวยมาก วิวดีอากาศดี เดินทางสะดวกเหมาะแก่การวิ่ง
นี่จะเข้า เขตบ้านหลุบเรานะครับนี่อันนี้คือข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านนะครับ
ข้างหน้านะคะ เป็นหมู่บ้าน ดูวิว ดูถนน สวยมาก
นี่กำลังจะเข้าบ้าน หลุบเราแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ฝั่ง ด้านฝั่งขวามือของเรานะครับก็จะเป็นวัด วัดโพชัยบ้านหลุบเรา ฝั่งขวามือก็จะเป็น วัดโพชัยบ้านหลุบเรานะครับก็จะเป็น อุโบสถฝั่งนี้เพิ่งสร้างเสร็จ อันนี้จะเป็นต้นโพนะครับ ต้นโพ ศักดิ์สิทธิ์ของ วัดโพชัยบ้านหลุบเราของเราเป็นต้นโพใหญ่ อันนี้เดี๋ยวจะเข้า
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องคนรักบ้าน Navigator ด้วยนะคะ เราจะไปออกนอกสถานที่แล้วก็จะมีการรีวิวการปลูกต้นไม้ การดูแลบ้านสไตล์คนรักบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ